ทีมใดคาดว่าจะตกชั้นในฤดูกาลหน้าของพรีเมียร์ลีก
จาก
จาก ChatGPT เออเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อด้วยไหม
ไอ้หยา เออ แม่งอยู่ดีๆ
เออ
มันได้ว่ะเออ
ทีมไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปจัดจัดลงใน
จะ ตกชั้น
ใน ในวิดีโอว่าจาก ChatGPT
อืม
เรา search คำเดียวกันเหมือนกัน
เออดูซิว่าพิมพ์พร้อมว่าทีมไหนคาดว่าจะตกชั้น
เอาไหม? ตกชั้นในพรีเมียร์ลีกเปล่า?
คือคือเขียนมาไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกไงว่าเป็นแมนยูจะจบอันดับไหนในพรีเมียร์ลีกไงแล้วก็แล้วก็ไว้ก็ถามว่าแล้วอาร์เซนอลล่ะแล้วว่าอีกอันหนึ่งคือ
อืม อ๋อ อา
ทีมไหนคาดว่าจะตกชั้น
อ๋อนี่นี่ นี่เริ่มใหม่อา
เริ่มใหม่เลยก็ได้น่าจะคล้ายๆกัน
ๆ ไม่เป็นไร ใช่ ๆฤดูกาล
อ่ะเอาในของเครื่องไว้ก่อน
อืม
ทีมที่มีโอกาสตกชั้นสูงสุดหนึ่งคือทีมน้องใหม่
เออ ๆเออ อยากรู้ว่ะ
นะ ก็คือเป็นลีดส์เบอร์ลี่แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ก็มีทีมทั้งหมดคาดว่าจะตกชั้นเนี่ยจากสื่อสื่อจาก
อา
Give Me Sport Super Computer คาดว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบเบอร์ลี่สิบเก้าลีดส์สิบแปดแล้วก็หลายสำนักอย่างอันนี้จากแชทนะยืนยันว่าสามทีมน้องใหม่เนี่ยเป็นเต็งนะตกร่วมเออ
อืม อือๆ อา
แล้วก็ทีมกลางตารางที่น่ากังวลคือมีวูฟนะวูฟเนี่ย
อา อืม
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะแล้วก็เวสต์แฮมมีโอกาสตก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเบรนท์ฟอร์ดกับฟูลแลมอีกสองทีมนะฮะที่มีโอกาสตกเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสียผู้เล่นตัวหลักเยอะแล้วก็ผู้จัดการทีมก็เสียไปด้วยนะแล้วก็ฟูลแลมเนี่ย
อืม อืม ใช่ๆ
ก็ถูกวางในกลุ่มที่ทีมที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการตกเหมือนกัน
อืม
ทีมใหญ่โอ้มีทีมใหญ่ด้วยนะข้อสามนะโอกาสน้อยตกชั้น
อืม ๆ เออ ๆ ๆ
แมนยูสเปอร์
กูว่าแล้วกูว่า
<laughs> โอกาสน้อยมาก
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
<laughs> น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มัน มันพูดถึง กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มัน
เออ
มันอ้างอิงจากอันดับที่จบฤดูกาลที่แล้ว
ฤดูกาลที่แล้ว เออ
เออ มันก็เลยแบบว่ามีเอี่ยวอยู่ในนั้น เอาอย่างงี้
อืม อ่า
เออ
สรุปเขาบอกว่าสรุปหากถามว่าใครจะตกชั้นมองว่า
อันนี้ เป็นไง? เออ
ก็เป็นทีมน้องใหม่ทั้งหมดคือ Leeds Burnley Sunderland ส่วนอันดับ
อื ม
สิบเจ็ด สิบหก อาจจะมีชื่อของ Wolves West Ham แล้วก็ Brentford
อา
อ่า
อา ๆ ๆ ๆๆนี่ส่วน
อันนี้ถามว่า
อืม
ถามว่าเอาเรื่องว่าถามว่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าอย่าง
เป็นไงครับ? เออ อา
อย่าง Leeds เนี่ยก็เป็นทีมน้องใหม่ยังไม่เห็นเสริมทัพอะไรเยอะเท่าไหร่ เบอร์ลี่เบอร์ลี่นี่ก็ได้แต่เป็นผู้สูงวัยไปแล้วอย่างคลายวอลเกอร์ใช่ไหมแล้วก็มีใครเพิ่มเข้ามามี
ใช่ ใช่ มีอีกคนหนึ่งรู้สึก
จำไม่ได้ซันเดอร์แลนด์นี่ก็เสียโจ๊บไปก็
อา
ก็ยังไม่ได้เห็นเสริมใครที่แบบน่าสนใจอย่างอย่างที่ไอซ์บอกบอกว่ามาเฟียสวิตจะมาซันเดอร์แลนด์ก็คือกรานิตชาก้าที่เคยไปอยู่อาร์เซนอลแล้วก็ตอนนี้อยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็มีข่าวว่า
อืม อืม อือ ๆ ๆ
จะมาอยู่ซันเดอร์แลนด์นะก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงส่วนอีกสามชื่อที่พูดออกมาก็คือมีวูฟเวสต์แฮมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตัวเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเสียนอร์กาดแต่ว่าได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันมาเสริมเข้ามาเวสต์แฮมเสียคูดูส
อา อืม
วูฟเสียคุณย่า
อืมใช่
เออ ก็ตัวหลักทั้งนั้นเลย
อา ถูกต้อง
เอออ่ะจำมั่งเป็นไง
อืม ทางนี้นะ ถามว่าทีมไหนเนี่ยคาดว่าจะตกชั้นในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ทาง ChatGPT เนี่ยก็บอกว่าทีมที่คิดว่าจะตกชั้นเนี่ยก็ไม่ต่างกัน ก็คือ Sunderland คือเขาเรียงมาให้เลยว่า Sunderland Burnley แล้วก็ Leeds
อืม
เออ ที่สูงสุดก็คือจะเป็น Sunderland อะนะ แล้วก็ต้องบอกว่าจากทางเว็บไซต์ของ Independent เนี่ย
อ่า
ระบุว่าทีมเลื่อนชั้นทั้ง สาม ทีมเนี่ย เป็นทีมที่จะตกชั้นทั้งหมดในฤดูกาลต่อไป
อืม
ส่วน Talk Sport และ โฟร์โฟร์ทู เนี่ยก็ให้ความเห็นในทางเดียวกันว่าทีมเหล่านี้เสี่ยงที่สุด โดยบอกถึงปัจจัยในการที่ทำให้จะต้องตกชั้นด้วยก็บอกว่าสถิติที่ผ่านมาของทีมที่ขึ้นชั้นเนี่ยมักจะแสดงถึงความยากลำบากในการปรับตัวสู่พรีเมียร์ลีกทุกทีมเนี่ยขึ้นชั้นมาสองฤดูกาลหลังตกชั้นไปแล้วได้ประมาณสองฤดูกาลหรือฤดูกาลเดียวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออบางทีมเนี่ยอย่างเบอร์ลี่หรือซันเดอร์แลนด์เนี่ยมีประสบการณ์สู่ลีกสูงสุดแต่แรงกดดันและคุณภาพทีมอาจจะยังไม่เพียงพอส่วนรายชื่อทีมที่มีโอกาสไม่สูงแต่ก็ถูกน่าจับตาของวายมีมีเวสต์แฮมมีวูฟมีเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหม
อ่า
เออส่วนอันเนี้ยเนี่ยให้บอกว่านอกจากทีมที่ขึ้นชั้นมาแล้วที่ที่มีโอกาสเสี่ยงเนี่ยก็ยังมีสื่ออย่าง Talk Sport เนี่ยวิเคราะห์ไว้ว่าเวสต์แฮมอาจจะมีโอกาสตกชั้นแบบเซอร์ไพรส์แต่ไม่ใช่ตัวเต็งหลักเออก็สรุปได้ว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่จะต้องตกชั้นส่วนเบอร์ลี่เป็นเต็งสองและลีดก็เป็นเต็งสามส่วนทีมที่มีโอกาสน่าจับตาก็คือเวสต์แฮมแต่ก็ถ้าตาม
อืม อืม เออ
ChatGPT ก็บอกอาจจะเซอร์ไพรส์
อืม อืม
เอออาจจะไม่ใช่หลักๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามองจากตรงนี้ก็ก็ก็มองมองว่านั่นแหละทุกปีที่ขึ้นมาเนี่ยสามทีมที่ขึ้นชั้นมาเนี่ยยังไงก็เป็นเหมือนสามชื่อแรกๆที่มีโอกาสที่จะตกชั้นไปในปีปีเดียวเลยซึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันที่ลงไปทันทีเลย
อืม เออ
ใช่ไหมเออแล้วก็
แล้วก็มี เลสเตอร์ อีกทีมนี้ทีมอะไรนะ
อ่า ใช่ใช่ถึงแม้ว่าจะเข้ามาด้วยการเป็นแชมป์มาก่อนด้วยแล้วก็ทนแรงต้านทานไม่ไหว
อืม อืม
แล้วก็ตกชั้นลงไปรวมถึงอิปสวิชก็คือพูดง่ายๆปีที่แล้วเนี่
โอ้ Ipswich yes
ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นสามทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาถูกไหมแล้วก็
ถูกต้อง ตกไปหมดเลย
ตกชั้นไปในปีเดียว
แล้วคือแบบสู้ไม่ได้ด้วยนะ
เออ ใช่ขาดเลยคือขาดเลยขาดเลยแบบไม่ไม่มีแบบการลุ้นในวันสุดท้ายอะไรแบบที่เราเคยเจอเจอกันอะไรเงี้ย
คือ คือแบบ ขาดขาดเลยอะแต้มขาดมาก อืม
เออแล้วตอนเนี้ยถึงปีเนี้ยฤดูกาลเนี้ยก็อย่างที่บอกก็มันก็มีโอกาสที่จะเป็นสามทีมแรกในชื่อแรกๆเบอร์ลี่เนี่ยนอกจากได้คายวอลเกอร์มาแล้วก็มีอักเซลโตเซเบ้ที่เข้ามาเสริม
อืม อ่า ที่เคยอยู่แมนยู
แต่ก็ไม่ได้มี ใช่ ซึ่งเอาจริง ๆ ใช่ ตามที่ Chat ChatGPT บอกแล้วเรา สอง คนคิดเนี่ย สาม ทีมเนี้ย มันก็มีส่วนจริง ๆ เพราะการขยับตัวของทั้ง สาม ทีมเนี้ย ในการซื้อตัวเนี่ยน้อยมาก เราอาจจะไม่เห็นก็ได้
อืม
แต่ว่ามันเป็น น่าจะเป็นส่วนน้อย หรือมันอาจจะเป็นการขยับตัวในแง่ของนักเตะที่คุณภาพไม่ได้สูงมากนัก คือไม่ได้เป็นสตาร์ดังอะไรขนาดนั้น อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็น หรืออาจจะไม่ได้ตามทั้งหมด อะไรแบบเนี้ย คิดว่านะ ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูรายชื่อของ Leeds ก่อนก็ได้ว่า คนไหนที่พอจะดูเป็นตัวน่า อ๋อ ได้ นี่ไง Sean Longstaff แล้วก็ได้ Jack Harrison กลับมา
อืมอืม
เออ ได้มี Sean Longstaff
โอ้สมัยก่อนนี่ชอบ ลีดส์มากนะลีดส์มีนักเตะเก่งๆหลายๆคนนะตั้งแต่ยุคสมัยริโอเฟอร์ดินานด์อ่ะตอนนั้นดูอ่ะแล้วก็ชอบ
อา ใช่ ๆ ใช่ๆ Harry Kewell อย่างเงี้ย
แฮร์รี่คิวมาร์ควิดูก้า
Alisson มัน
เอออลันสมิธ
เออ
เออแล้วก็ไปคืออยู่ตั้งแต่แบบเป็นกองหน้าจนแบบย้ายมาแมนยูเป็นกองกลางอ่ะโอ้
นั่นแหละ ใช่ ๆ ๆ ต้องบอกว่าจริง ๆ พอดู Squad Depth ของ Leeds แล้วเนี่ย ก็ไม่มีคนไหนที่โดดเด่นมากนัก ย นอกจากแบบ Patrick Bamford ก็ยังอยู่ อะไรเงี้ย แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าฟอร์มดีหรือไม่ดี
อืม
อะไรเงี้ยนะ
อืม จริงๆแบมฟอร์ดเนี่ยสมัยก่อนนี่มันไอ้นี่มากนะมันยิงเยอะมากเลยนะตอนที่เขา
ส่วน อืม แข็งอยู่ แข็งอยู่แข็งอยู่
เลื่อนชั้นขึ้นมา
ใช่ ๆ แล้วก็พอเราย้ายมาดูรายชื่อของ Sunderland อย่างเงี้ย Sunderland เนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่อยากเห็นในการเล่นพรีเมียร์ลีกนะ
อืม อืมอืม
ซึ่งเพราะว่าไม่ได้เจอนานกันแล้ว ไม่ได้เห็นนานแล้ว
อืม อืม
ซึ่งพอมาดูรายชื่อเนี่ย อย่างที่บอกก็คือเสียโจ๊บ Bellingham ไปให้
อืม
ดอร์ทมุนด์ใช่ไหม
ใช่
เขาก็มี เขาเรียกอะไรนะ ดาวรุ่งที่แบบเนื้อหอมตอนเนี้ย ก็คือมี Chris Rigg ที่ทีมใหญ่ ๆ น่าสนใจ อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เพิ่งได้นี่ไง Simon Adingra มาจากบอ ไบรตัน ไบรตัน
อืม
เออ ที่มาเสริม ซึ่งเนี่ย ดูจากรายชื่อนะก็ไม่ได้แบบมีใครที่มันโดดเด่นมากนัก
คริสเล็กเบอร์สิบเอ็ด อืมอืม
จริง ๆ แหละ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบว่าเป็นทีมที่โดดเด่นที่จะตกชั้นลงไปอีกครั้งหนึ่งอะ
อืม อืมเดี๋ยวรอดูว่า
เออ
เออข่าวกับกานิชาก้านี่มาจริงหรือเปล่าถ้ามาจริงก็เอ้ยน่าสนใจเพราะว่า
ก็ อืมก็อาจจะมาแบกได้หน่อย
มี
อะไรอย่างเงี้ย
มีความเป็นผู้นำสูง
ใช่ ๆ ส่วน ส่วนที่ ที่ ที่ ที่บอกกันว่า อาจจะมีทีมอื่นที่เข้ามาร่วมด้วย อย่าง ChatGPT ก็บอก West Ham เรา ส มัน ของเรา สอง คนมันก็มี West Ham อยู่ในชื่อนะ West Ham นี่ก็ อ่า Graham Potter ก็ยังอยู่ใช่ไหม?
พลอตเตอร์อยู่ครับ
เออ ก็ แต่ก็ยังไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักเนาะ
อืม
มันก็อาจจะเป็น เป็นแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ที่อาจจะปีนี้ฟอร์มแย่ อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ได้นักเตะเพิ่มมานะ
อืม
อย่างอะไรนะ Kyle Walker-Peters เปล่า?
อ่าใช่แต่แก่แล้วอะอายุเยอะแล้ว
เออ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เออ อายุก็พอไอ้นั่นแล้ว แต่ว่าก็ ก็ต้องเป็น น่าจะเป็นทีมหนึ่งที่มีโอกาส ถ้าฟอร์มไม่ ไม่เข้าทางก็อาจจะ
อืม
โดน มีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นได้เหมือนกัน
อืม
ก็ตามที่คิดเหมือนกัน ก็คือ Brentford ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง
อืม
ที่อาจจะถึงกับลุ้นตกชั้นจริง ๆ อาจจะแบบเบียด ๆ กับ สาม ทีมนี้เลยด้วย ในความคิดเนี่ยคิดว่า เบรนท์ฟอร์ด เนี่ยเป็นทีมที่มีโอกาสมากที่สุดที่ไม่ใช่น้องใหม่ในการที่แบบว่าจะตกชั้นเลยทีเดียวอะ
ตกชั้น
เออ เพราะว่าเสีย ไบรอัน เอ็มโบโม่ มาแล้ว หนึ่ง เสียโทมัส
อืม
แฟรงค์ ไปแล้ว หนึ่ง แล้วก็ โยฮัน วิสซ่า เนี่ยก็มีข่าวว่า
เตรียมตัวอีก
จะต้องย้ายออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะแบบจะโดนซื้ออะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ นอร์การ์ดก็ออกไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้เฮนเดอร์สันมาแทนอืม
รวมถึงไมค์ อ่า ไมค์ เฟรเคน อะไรอย่างเงี้ย ก็ออก
อืม
ก็ขายไป แล้วก็ได้โค้ชเหมือน เหมือนจะเป็นโค้ชแบบหน้าใหม่อะไรสักอย่างมึงถ้าจำไม่ผิดจำชื่อไม่ได้เลย
อืมอืม
เนี่ยคิดว่าเป็นโอกาสที่ เบรนท์ฟอร์ด เนี่ยมี มีโอกาสจะร่วงอีกทีมหนึ่งมาก ๆ เหมือนกันนะ
อืม เป็น
ยิ่งถ้าเสียวิซ่าไปนี่ยิ่งจบเลยนะ
อืม แนวรุกหายไปเลย
เออ ใช่ นะรุกจะหายไปแบบหายวับเลยอะแล้วก็
อืม เพราะว่าสกอร์จากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ก็
กอบโกยจากตัวของเอมโบโมแล้วก็วิซ่าสองคน
อืม เยอะ
เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากจริงๆ
ตอนนี้แนวรุกของ
แบบ
เอ่อ เบรนท์ฟอร์ดมีแค่
น้อยมากอะ แล้วเอาจริง ๆนะถ้าถ้าถ้าดูในตามเว็บนะ
โหไม่รู้จักเลย
เรา เราไม่ ไม่ ไม่รู้จักขนาดนั้นเลยนะ เอาพูดตรง ๆ เลยนะ
เบอร์เก้าอย่างเงี้ยอีกอร์เตียโก
มีอีกอร์เตียโก้อะ เอออีกอร์เตียโก้
คีนเลวิสพอตเตอร์
อืม กุสตาโว นูเนส
อืม
ซึ่งเป็น สาม ชื่อที่เราไม่ค่อยคุ้นเลย
ไม่คุ้น
ถูกไหม
ยูอันวิซ่าเนี่ยคุ้นวิซ่า
<chuckles> อา เหลือ ยัง ก็ยังเหลือแบบ มิสเกล ดัมสการ์ด ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ มาเธียสเจนเซ่น
อืม
เควิน
คงเสริมเพิ่มนะ
เรียกว่าอะไรนะเชดเหรอ ใช่น่าจะต้องเสริมอ้อมีจอร์แดน
คงเสริมเพิ่ม
เฮนเดอร์สัน ที่เข้ามาเนาะ
อืม
ส่วนทาน ทัน เกมรับก็เสีย เอ๊ย ก็ได้ มิ มิคาเอล คาโยเด้ ที่เป็นแบ็กขวา กูจำได้ติดตาเลย แม่งเล่นกับแมนยูเล่นโคตรดีเลย
อืม อืม
ก็ได้ เคเลเฮอร์ เข้ามาเป็นมือ หนึ่ง หรือเปล่า ส่วน วูฟเนี่ย วูฟเนี่ยก็คิดว่าก็มีโอกาสมีเอี่ยวนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่มากนักนะ
อืม
วูฟกับเวสต์แฮมเนี่ยเหมือนเปอร์เซ็นต์จะเท่ากันเลยนะ ถ้าในความคิดนะ
อืม
เพราะว่าอย่างวูฟเนี่ยก็เสีย สอง นักเตะตัวหลักไปอย่าง คุนญ่า มาเทอุส คุนญ่า กับ
อืม
อ่า อานูรี่ แต่ก็เขาก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังเป็นแกนหลักอยู่
อืม
จริง ๆ อะ อย่างพวกเจาโกเมส อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟาบิโอ ไอ้ จอ จอร์แกน สแตนราเซน อย่างเงี้ย
อืม
ฮวางฮีชาน ก็ยังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย กอนซาโล ได้กอนซาโล กูเดส กลับมา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อังเดร ในแดนกลาง ส่วน
เจ้าโกเมส
เนลสัน อ่า เนลสัน เซเมโด ก็ยังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แมตต์ โดเฮอร์ตี้แต่ว่า
แต่โกยังไอ้นี่อยู่นะโชเซซาเยี่ยม
โจเซซา อา แต่ดูเนี่ย ก็ เออ แต่มันก็ มันก็คล้อยตามกับ กับทาง ChatGPT นะ ในความคิดของเราอะ
อืม อืม
กับทีมที่มีโอกาสที่จะตกชั้นอย่างพวก เวสต์แฮม เบรนท์ฟอร์ด หรือว่า วูล์ฟแฮมป์ตัน เนี่ย ก็มีโอกาส
อืม
แต่ว่าเรา เราไม่มองถึงสเปอร์กับแมนยูนะ ไม่ ไม่คิดว่ามัน ทีมมันจะ มันจะด้วนขนาดจนจะต้องแบบตกชั้นน่ะ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วมัน
อืม
เออ มัน มัน มันต่ำลงมาก็จริงอะ
อืม ประมาณนี้นะ
นะฮะ คิดว่าน่า น่าสนใจ น่าสนใจ กับ สาม ทีมนี้ว่าจะเอาตัวรอดในนรกพรีเมียร์ลีกได้ไหม
ใช่นะฮะก็ตามที่แชทบอกแล้วกันนะ
เออ
เต็งตัวเต็งสามทีมน้องใหม่แล้วก็
ใช่ ใช่
อาจจะเป็น Wolf West Ham หรือไม่ก็จะเป็น
เออ
Brentford อันนี้คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เราคัดสรรมานะครับผม
อา ใช่ครับ ใช่ครับ